อร่อยจ้า ยาตัวนี้เหงื่อไหลแล้ว จะได้รู้เจ้าของตัวจริงอยู่นี่
อ๋อคุณยายออนนี่เองคุณยายออน
อร่อยมากนะ
น้ำใกล้เคียงคู่ขี้สูสีครับ น่าจะเป็นรุ่นนักเตะสวัสดิการของรัฐแล้วครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ
ฉายานักเตะพันสนาม
ไปติดแกไปติดทั่วโลกครับแกบอกพี่ต่อเลยครับสนามไหนโดยนายกน้อยครับด้านหลังนี่มาหมดครับ นายกอ้อยครับประธานโทษครับนายกอ้อยครับ โอ้โหพี่แป๊กกับ55เล่นจะลืมแก่ครับอ้าว โอ้โห จังหวะดีดนี่ครับดีดได้สายครับ บอลข้ามคานเจ้าเบียร์ มากับพี่แป๊กครับแล้วเจ้าเบียร์ หมายเลข3นี่นายกนึก นายกนึก โอ้เป็นทาง
โอ้
สื่อตะวันออกครับ บุกมาฝั่งเดียวไปที่ผู้เล่นหมายเลข11แต่ฝั่งโอ้ เอาตัวรอดมาได้เอ้าไม่บอกกันกับนายกนึกเลยครับพี่แป๊กครับโอ้ย
โอ้ผ่านไปได้อย่างสวยงามอ้าว
สกัดมา หมายเลข 54ครับ ไหวดีก็ต้องเล่นแบบนี้เล่นประคองครับนี่ ทีลาเดือดร้ายครับ
เล่นลูกเลียด
ไม่ผ่านหมายเลข4ครับ อ้าวโอ้โหกาวบอลผิดจังหวะครับเล่นบอลผิดจังหวะครับบอลหลุดข้างไป มาแล้วนายกนึกนายกยังไม่จ่ายครับนายกนึกอยู่ครับ โอเคมาเร็วครับ นี่ครับเป็นทางสกายเอาครับตอนนี้อ้าว ลูกนี้ครับ ที่บ้านเรียกลูกแก้วหน้ามาครับจังหวะนี้ ครับทางสื่อตะวันออกมาที่เจ้าเบียร์ สถาพร วางซ้ายมาเอาบอลลงสวยครับจังหวะนี้ครับแหมผู้เล่นหมายเลข2ครับ
ผลตีเจอท่านผู้กำกับวังเย็นย้อนคืนกลับมาเคาะกันที่12 12ในคุณตุ๋ย